ขณะที่เรื่องของมิวนะครับนะฮะมิวนะครับมิวคือใครที่เราคุยกันอยู่เมื่อสักครู่นี้นะครับมิวคือล่ามคนใหม่ของเจนะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้ที่ผมได้คุยส่วนตัวกับมิวนะครับมิวก็บอกว่าตอนนี้ยังขอไม่ออกสื่อนะครับขอบคุณครับพี่ปูแต่ขอยังไม่ออกสื่อนะครับสโมสรยังไม่อนุญาตผมยังไม่ได้เซ็นสัญญาเลยเพิ่ง confirm มาวันนี้เดี๋ยวให้เซ็นสัญญาก่อนจะเล่าทุกอย่างให้ฟังนะครับอ่ะทีนี้ผมจะเล่าประวัติของมิวให้ฟังนะครับเผื่อท่านที่ยังไม่ได้ดูฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยเขียนเรื่องของมิวแล้วปรากฏว่ามีคนแชร์ไปถึง สามพันแปดร้อย แชร์เมื่อสองปีที่แล้วนะครับตอนที่ผมไปคุยกับเจไอไปคุยกับมิวไปเจอกับมิวที่เพิ่งจะเข้ามาเป็นล่ามให้กับอุ้มแล้วผมกลับมาเขียนเรื่องทิ้งอาชีพดาราญี่ปุ่นมาเป็นล่ามนะครับ
อืม
มิว ซึ่งก็เล่าให้ผมฟังนะครับนฤทธิ์จำปาเลียนะครับเขาบอกว่าผมอยู่ญี่ปุ่นมาสิบเก้าปีแล้วเมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับ อยู่มาตั้งแต่อายุสิบห้านะครับจนจบมสามก็มาอยู่กับแม่ที่แต่งงานกับคนญี่ปุ่นเรียนที่ญี่ปุ่นทำงานที่นั่นนะครับ ซึ่งมิวเนี่ยเป็นชาวอำเภอบึงกาฬนะครับ ตอนแรกๆที่เขาออกมายืนกับ ธีราทรบุญมาทันเนี่ยหลายคนก็งงว่าเขาเป็นใครนะครับและแน่นอนว่ามิวเจอปัญหาในเรื่องของการแปลภาษาฟุตบอลนะครับแม้ว่าเขาจะเป็นคนชอบเล่นฟุตบอลก็ตามแต่ว่าเขาจะแปลในลักษณะที่คำต่อคำนะครับแล้วก็
อืม
อยู่ญี่ปุ่นนานนะโยนะฮะอยู่ตั้งแต่อยู่มาสิบเก้าปีนะครับ
ครับ
ทำให้การสื่อสารเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาถนัดกว่าการสื่อสารเป็นภาษาไทยนะครับมิวเล่าให้ฟังนะครับว่าสิบเก้าปีที่เขาอยู่ที่ญี่ปุ่นไม่ใช่เรื่องง่ายๆอย่างที่หลายคนคิดกันเลยนะครับอย่างที่เขาเรียนจบ high school ที่ญี่ปุ่นก็เข้าทำงานที่บริษัท Honda มีหน้าที่นะครับเป็นนายช่างซ่อมรถและติดตั้งอุปกรณ์ประดับยนต์นะโยนะครับ
อืม ๆครับ
ซึ่ง การทำงานที่ Honda เนี่ยแม้ว่าจะมีรายได้ที่งดงามแต่สิบสองปีของการเป็นช่างนะครับ เขาต้องทำงานหนักทานข้าวกล่องใต้ท้องรถนะเพื่อขันน็อตสปอยเลอร์หลายต่อหลายครั้งที่ต้องทำ โอ ที เพื่อส่งงานให้ลูกค้ากลับบ้านตีสี่ออกมาทำงานแปดโมงเช้านั่นสมัยที่เป็นช่างนะครับ อ่ะ งานมันหนักมากเขาบอกว่าเขาโชคดีที่คนญี่ปุ่นเนี่ยส่วนมากผิวขาวนะครับ พอเขาตัดสินใจ ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะเป็นช่างมันหนัก จึงเดินไปสมัครงานเป็นนักแสดงตัวประกอบครับ ที่สามารถพูดภาษาญี่ปุ่นซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้มิวอ่ะพูดภาษาญี่ปุ่นได้ดีกว่าคนญี่ปุ่นด้วยซ้ำนะครับ เขาขอให้เป็นดาราครับไปเป็นตัวประกอบความแตกต่างก็คือผิวเขาค้ำในขณะที่คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ผิวขาวเขาเขาชูจุดขายตรงนั้นนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ได้รับเลือกนะครับให้รับบทเป็นชาวต่างชาติในหนังของญี่ปุ่นนะครับ มิวนะครับซึ่งเป็นล่ามของอุ้มในตอนนั้นนะครับและกำลังจะเป็นล่ามของเจในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เขาบอกว่าเล่นละครอยู่หลายเรื่องนะครับสลับกับการรับงานเป็นล่ามนะครับแปลไทยญี่ปุ่นญี่ปุ่นไทยซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นล่ามให้กับนักธุรกิจซึ่งมันจะแตกต่างจากการเป็นล่ามฟุตบอลนะนะครับ
อืม
จุดเปลี่ยนสำคัญของมิวเกิดขึ้นในวันหนึ่งที่ไปซื้อตั๋วฟุตบอลนะครับราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน เยนซึ่งเป็นตั๋วผีนะเพื่อดูฟุตบอลโลกระหว่างญี่ปุ่นกับไทยฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ไซตามะเมื่อปีสองพันสิบแปดนะครับอ่ะเกมนั้นเนี่ยไทยแพ้ญี่ปุ่นไปนะครับจบบอลโลกก็มีข่าวว่าจะมีนักเตะไทยมาค้าแข้งที่เจลีกและต้องการล่ามที่พูดญี่ปุ่นได้ดีนะครับมิวก็บอกว่านี่เป็นโอกาสทองของเขาแล้วนะครับเขาก็เลยติดต่อไปที่สโมสรซัปโปโรนะครับที่ตอนนั้นจะได้เจชนาธิปไปเล่นนะครับอันนี้คือครั้งแรกนะที่เขาอยากจะเป็นล่ามให้กับเจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาไปสมัครที่ซัปโปโรนะครับเขาก็คาดหวังว่าเขาจะได้เป็นล่ามให้กับเจนะครับอันนี้ไม่ใช่อุ้มนะคนอ่าตอนแรกก่อนเลยนะครับรวมถึงก็ไปล่อนใบสมัครไปทุกที่ที่คาดว่าจะมีนักฟุตบอลไทยไปค้าแข้งนะครับก็โดนปฏิเสธนะครับทั้งจากทางฝั่งของซัปโปโรในครั้งแรกนะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งที่ฮิโรชิมาซานเฟรเช่ที่มีมุ้ยธีรศิลป์ไปค้าแข้งนะครับแต่ว่าคนอย่างเขาเนี่ยไม่เคยยอมแพ้ไปยื่นอีกเป็นสโมสรที่สามกับวิสเซลโกเบอ่า
ครับ อืม อืม
ที่จะอุ้มนะครับไปค้าแข้งคราวนี้เขาสมหวังคือมิวเนี่ยไปสมัครงานเป็นล่ามมาสามที่หนึ่งเป็นล่ามให้เจที่ซัปโปโรไม่ได้รับเลือกนะครับเพราะว่าเขาเลือกเอาทิวาพลสองไปสมัครงานที่เอ่อซานเฟรเช่ฮิโรชิมาซานเฟรเช่เขาไม่เลือกเขาเลือกเอาแชมป์แชมป์ของมุ้ยนะสามก็เลยไปสมัครที่โกเบนะครับวิสเซลโกเบเป็นล่ามของอุ้มทีนี้ได้รับการคัดเลือกครับนะฮะอ่ะพอได้รับการคัดเลือกที่ว่ายากแล้วสิ่งที่ยากกว่านั้นก็คือเขาไม่คิดเลยว่างานเป็นล่ามเนี่ยมันจะหนักหนาขนาดนี้เขาบอกว่าผมเคยคิดว่าการเป็นล่ามฟุตบอลเนี่ยมันไม่น่าจะยากก็แค่การแปลภาษาซึ่งภาษาญี่ปุ่นผม
ครับ ของมุ้ย อา
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแต่มันไม่ใช่เลยการเป็นล่ามฟุตบอลมันมีหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้มากทั้งการเข้าใจหัวจิตหัวใจของนักฟุตบอลการพยายามเข้าถึงสิ่งที่โค้ชต้องการสื่อสารคือมันเหมือนกับว่าต้องเอาตัวเราสิงในร่างนักเตะให้ได้ต้องทำให้เขายอมรับซึ่งอุ้มตอนนั้นนะฮะเป็นคนที่บุคลิกเฉยๆผมต้องใช้เวลาพอสมควรกว่าจะปรับตัวได้นั่นคือครั้งแรกนะครับที่เป็นล่ามให้กับอุ้มซึ่งเขาบอกว่าอพอกลับมาอันนี้อุ้มเล่าให้ผมฟังว่าพอกลับมาวันแรกจากการแถลงข่าวเขาบอกว่าอุ้มพี่คงจะลาออกแล้วว่ะนะอุ้มบอกว่าไม่เป็นไรพี่สู้กันไปสู้กันไปนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาโดนตำหนิเยอะในการแปลในการแถลงข่าวนะครับอ่ะทีนี้
อืม อืม
จากการที่เขา จะลาออกจากการเป็นล่ามเพียงแค่ทำงานให้กับอุ้มและก็วิสเซลโกเบไม่กี่วัน เขาก็ได้คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตเขาลำบากกว่าอุปสรรคแค่นี้มากนะครับเขาบอกว่าตอนที่อยู่โกเบเนี่ยนะครับ เขาเคยถูกหัวหน้าซึ่งเป็น manager ในทีมฟุตบอลนะนะครับในทีมฟุตบอลเนี่ยต้องอธิบายว่ามิวไม่ได้ขึ้นอยู่กับอุ้มนะครับแม้ว่าจะทำงานอุ้มแต่กินเงินเดือนของโกเบ
อืม
ที่ไม่ได้กินเงินเดือนของเจกินเงินเดือนของซัปโปโรเพราะฉะนั้นหัวหน้าของมิวที่วิสเซลโกเบคือ manager ก็ทดสอบมิวนะครับ นฤทธิ์จำปาลีเนี่ยด้วยการให้ไปทำความสะอาดห้องน้ำครับให้ไปขัดส้วม ให้ไปซักผ้าให้ไปรีดผ้าให้ไปขัดรองเท้าให้นักฟุตบอล
อืม
ซึ่งมิวเขาก็บอกว่าเขางงมากเลยว่ามันเป็นหน้าที่ของล่ามเหรอ เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยที่ manager ของวิสเซลโกเบบอกให้เขาไปทำแบบนั้นเนี่ยเขาโกรธมากเพราะว่าล่ามคนอื่นไม่เห็นต้องทำแบบเขาเลยเขาถามว่าทำไมเขาต้องทำแบบนั้น อยู่ไปหกเดือนที่วิสเซลโกเบก็คิดจะลาออกอีกแต่ก็สงสารอุ้มเพราะว่าถ้าเขาออกเนี่ยอุ้มก็ไม่มีใคร ตอนหลังมาเนี่ยนะครับผู้จัดการของวิสเซลโกเบถึงมาบอกเขาว่า ต้องการให้เขาเนี่ยเรียนรู้งานทุกอย่างในสโมสรและฝึกความอดทนซึ่งเขาก็บอกว่าถ้าวันนั้นเนี่ยนะครับ เขาแอนตี้หรือว่าไม่ยอมรับเขาก็คงจะไม่มีวันนี้ซึ่งผู้จัดการบอกว่า
อืม
ผู้จัดการของวิสเซลโกเบนะครับ ถ้าผ่านตรงนั้นไปไปทำงานที่อื่นจะไม่มีอะไรลำบากกว่านี้แล้วนี่คือเส้นทางชีวิตของการที่ ล่ามคนหนึ่งนะครับที่ต้อง ทิ้งอาชีพดารานะครับในญี่ปุ่น แล้วก็มาทำงานเป็นล่ามและถูกทดสอบด้วยกันให้ไปขัดส้วมนะครับอ่ะนี่ก็คือ นฤทธิ์ จำปาลีนะครับ ซึ่ง วันที่ ธีราทรบุญมาทันเป็นแชมป์เจลีกเขาคือล่ามแชมป์เจลีกครับ และนี่คือ
อืม
อีกหนึ่งโปรไฟล์สำคัญที่ทำให้แชมป์เจลีกล่าสุดอย่างคาวาซากิฟรอนตาเล่เลือกเขาไปเป็นล่ามให้กับชนาธิปสรงกระสินธ์นักฟุตบอลไทยที่ค่าตัวแพงที่สุด ล่ามก็ควรจะได้รับเกียรติสูงสุดเช่นเดียวกันนฤทธิ์จำปาลีเขาบอกว่าถึงเวลานี้
อืม
เขานอนตายตาหลับแล้วที่พาธีราทรพร้อมกับคนไทยเป็นแชมป์ เจลีกแต่ผมเชื่อว่าที่เขาบอกว่านอนตายตาหลับเนี่ยเขาจะหลับฝันดียิ่งขึ้นถ้าเขาพาชนาธิปและคาวาซากิฟรอนตาเล่เป็นแชมป์เจลีกเขาจะเป็นคนไทยคนเดียวที่เป็นแชมป์เจลีกสองสมัย ต่างสโมสร
ใช่
อันนี้เหนือกว่าเจและเหนือกว่าอุ้มนะครับ
อืม
<laughs> ในแง่นี้
ใช่ใช่
อีกไม่กี่วันเดี๋ยวเราจะคุยกับนฤทธิ์จำปาลีในรายการเรา
คือ ครับ รอเขาเซ็นสัญญาก่อนนะพี่ปู
ครับอ่ะ
เดี๋ยวค่อยคุยกัน พี่ปูจำได้ไหมในช่วงที่อุ้มกลับจากโกเบแล้วก็เกือบไม่มี offer จากอ่าเอฟมารินอส
อืม
เกือบจะตกงานเหมือนกันมิวก็จะตกงานอยู่แล้วนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่อือฮึ
แล้วก็กลับไปเอฟมารินอสอ้าวโอ้กลับไปกลายเป็นคนละเรื่องคนละราวเลยอยู่ยาวเลยคราวนี้อุ้มกับมิว
ครับเอาละทั้งหมดทั้งมวลคือเรื่องราวที่เรานำมาเสนอในคราวในวันนี้นะครับก็คงจะครบกันทุกแง่มุมนะครับคนดูไม่ตกเลยนะครับ แปดพันสามร้อย ใน YouTube แล้วก็ใน Facebook ก็ร่วมๆ หนึ่งพัน คนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็คงจะคุยกันในเรื่องต่อๆไปก็คือ Toyota League ครับบ้างอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยววันหนึ่งนะครับนัดกันไว้กับมิวนะครับและริบจำปาลีที่เราจะมาพูดคุยกันถึงบทบาทใหม่ในการเป็นล่ามให้กับเจชนาธิปนะครับและแน่นอนว่านักฟุตบอลมีเป้าหมายมี passion ล่ามก็ต้องมี passion เช่นเดียวกันนะครับถ้าเขาทำสำเร็จพา ร่วมกับชนาธิปเป็นแชมป์เจลีกได้เขาจะเป็นคนไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้แชมป์เจลีกสองสมัยกับสองทีมนะครับเอาล่ะนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ